กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของยายหอม สาวแก่วัย แปดสิบ ปี ยายหอมมีหน้าที่เป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้าน หากว่าหมู่บ้านมีงานประเพณีอะไร ยายหอมก็จะต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำประกอบพิธีกรรมต่างๆด้วยตนเอง รวมถึงเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย บางครั้งชาวบ้านมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เกิดเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ยายหอมก็จะเชิญผีมาเพื่อทำพิธีกรรม ปัดเป่าโรคร้ายให้หายจากชาวบ้านเหล่านั้น แต่ในช่วงหลังๆมานี่เอง ยายหอมแกเริ่มแก่ตัวลงไปมาก อายุอานามแกก็ แปดสิบ ปีแล้ว ร่างกายของแกก็เจ็บออดๆแอดๆ ไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกับเมื่อก่อน ยายหอมจึงตัดสินใจ อยากจะละทิ้งหน้าที่หมอธรรม อยากจะสละเรื่องไสยศาสตร์ อยากจะสละภูตผีปีศาจที่ตนปกครองอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ใคร เพราะผู้ที่จะสามารถครอบครองแทนแกต่อไปได้ ผู้นั้นจะต้องมีบารมี มีตบะแก่กล้า และจะต้องมีวิชาอาคมอีกด้วย เมื่อยายหอมแกคิดได้ดังนั้น แกก็คิดถึงพระรูปหนึ่ง พระรูปนั้นแกมีชื่อว่าหลวงตาหนอม หลวงตาหนอมผู้นี้เป็นพระเกจิผู้มีอาคมขลัง ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ให้ความเคารพศรัทธาหลวงตาหนอมเป็นอย่างมาก เมื่อป้าหอมแกคิดได้ดังนั้น แกจึงได้เดินไปหาหลวงตาหนอมที่วัด นมัสการเจ้าค่ะ หลวงพี่ โอ้ว่ายังไงอ่ะยายหอม โอ้ เดินทางมาถึงที่วัดนี้เชียว เป็นยังไงบ้าง ทีหลังไม่ต้องมาขนาดนี้นะ ไม่ต้องเดินมาเอง ถ้าเกิดว่ามีธุระกับฉันแล้วก็ให้เด็กมาบอกก็ได้ เดี๋ยวฉันน่ะจะไปหาเอง นี่ถ้าเกิดว่าคนอื่นฉันไม่พูดอย่างนี้นะ ยายหอมเป็นบุคคลสำคัญประจำหมู่บ้านเรา เกิดมาเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดมาล้มหมอนนอนเสื่อเพราะการเดินทางมาหาฉัน ฉันจะบาปกรรม จะพลอยเป็นขี้ปากชาวบ้านเขาได้นะยายหอมนะ โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเจ้าค่ะหลวงพี่ คือว่าอีฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะมาหาหลวงพี่อ่ะ อยากจะขอคำปรึกษา เกิดให้คนอื่นมาไถ่มาถาม มาชี้นำนำหน้าอีฉันก่อนน่ะ ก็เกรงว่ามันจะเป็นข่าวโด่งดัง ชาวบ้านก็จะเกิดความไม่สบายใจเจ้าค่ะหลวงพี่ อ๋อ อย่างนั้นเองหรอกเหรอ โยมหอมมีเรื่องอะไรจะให้ฉันช่วยเหรอ คือว่าอีฉันน่ะแก่ตัวลงเยอะขึ้นทุกวันทุกวันแล้วเจ้าค่ะหลวงพี่ วิชาที่มีอ่ะก็อยากจะปล่อยออกให้หมด รวมถึงของพวกผีพวกสางอ่ะ ก็อยากจะปล่อยออกไป แต่ทีเนี้ยมันหาคนดูแลแทนไม่ได้เจ้าค่ะ หลวงพี่หนอมเจ้าค่ะอีฉันน่ะคงต้องพึ่งหลวงพี่แล้วล่ะเจ้าค่ะ เพราะว่ามองไม่เห็นใครเลยที่จะทำหน้าที่เก็บรักษาของพวกนี้แทนอีฉันได้ หลวงพี่เมตตาอีฉันด้วยเถอะนะเจ้าค่ะ โอ้ อย่างนั้นเองหรอกเหรอแม่ไอเรื่องวิชาอาคมพวกเนี้ยฉันบอกตรงๆว่าฉันไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่อ่ะ เอาก็เห็นหลวงพี่เป็นถึงพระเกจิใหญ่โตโด่งดังระดับประเทศเลยอ่ะ อะไอของพวกเนี้ยมันหนมหนมไม่ใช่เหรอเจ้าคะ มันก็หนมหนมจริงๆอย่างที่โยมหอมพูดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าฉันเกรงว่าฉันจะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลข้าวของ ที่โยมหอมเอามาฝากไว้นะสิ ฉันเกรงว่าจะดูแลไม่ได้ดีเท่ากับที่โยมหอมดูแล โยมหอมลองคิดดูดีๆแล้วลองเอาไปฝากคนอื่นดูเถอะนะ เออหลวงพี่กลัวใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ ฉันไม่ได้กลัวหรอกฉันจะกลัวเรื่องอะไรอ่ะ จริงๆแล้วหลวงตาหนอมผู้นี้แกไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรเลยครับท่านผู้ฟัง แกเป็นเพียงแค่พระแก่ๆเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาอวยแก อยากให้แกเป็นพระเกจิจะได้ออกเหรียญออกพยัญจะได้เอามาขายหาเงินเข้าวัดนั่นเองแต่แท้จริงๆแล้วหลวงตาหนอมผู้นี้ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรเลย การที่จะไปเอาของไปเอาวิชาไปเอาพูดผีปีศาจของยายหอมมาดูแลนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ไกลตัวจริงๆเลยครับ แต่ด้วยความที่ว่าหลวงตาหนอมแกจะให้เสียไม่ได้ บวกกับยายหอมแกมีบุญคุณกับวัดวาอารามเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ไม่รู้เหมือนกันครับว่าหลวงตาหนอมแกจะสามารถจัดการกับเหตุการณ์นี้ได้ยังไง หลวงพี่เจ้าคะ ถ้าเกิดหลวงพี่กลัวก็ไม่เป็นไรนะเจ้าคะ ไม่ไม่ฉันไม่ได้กลัวหรอกเพียงแต่ว่า ฉันเกรงว่าจะรักษาได้ไม่ดีเท่ากับที่โยมหอมรักษา ไม่เป็นไร หลวงพี่ดูได้แค่ไหนก็ดูได้ตามนั้นน่ะ อีกไม่นานวาระของลูกสาวอีฉันก็มาถึงอีฉันก็จะให้มันน่ะเป็นคนมาขอของคืน คงจะไม่นานเกินปีหรอกนะเจ้าค่ะหลวงพี่ อีกอย่างหนึ่งอ่ะหลวงพี่รู้หรือเปล่าว่าไอ้พวกผีสางนี่ถ้าอีฉันให้ไปแล้วเนี่ยมันรู้คุณจริงๆนะเจ้าค่ะ ยังไงเหรอโยม ผีพวกนั้นน่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ ก็ไอ้ดำใหญ่อ่ะไอ้ตัวที่หนวดขาวๆอ่ะเดี๋ยวหลวงพี่ก็เจออ่ะถ้ามันมาอยู่กับหลวงพี่อ่ะ เนี่ยไอ้ผีตัวเนี้ยอยู่กับใครก็ชอบให้หวย ได้ยินข่าวว่าหลวงพี่หนอมอ่ะชอบเล่นหวยด้วยใช่หรือเปล่าล่ะเจ้าคะ ไม่อะฉันไม่ค่อยชอบหรอก เพียงแต่ว่าก็แค่เสี่ยงดวงดู ทดสอบวิชาอาคมอะว่ามันจะได้โชคลาภมันยังจะพอมีณมหาเสน่ห์ณสำเร็จณเมตตามหานิยมอยู่หรือเปล่าก็เท่านั้นเองไงโยม อืมถ้าอย่างนั้น โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน พูดไปพูดมาก็จุกเต็มอก หลวงพี่เจ้าคะ ถ้าอย่างนั้นอีฉันน่ะขอถวายของพวกเนี้ยให้หลวงพี่เลยนะเจ้าคะ เอา โยมเอามาด้วยเหรอนี่ ใช่เจ้าค่ะ มันก็อยู่ในเชียนหมากนี่เอง เดี๋ยวอีฉันจะเอาให้นะเจ้าค่ะ โยมคิดดีแล้วใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ ไม่ต้องกลัวเจ้าค่ะ หลังจากนั้นยายหอมก็ยกเชียดหมาก แล้วก็บรรจง ถวายให้กับหลวงตาหนอม นี่เจ้าค่ะ เอาเอาฉันจะรับไว้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวถึงเวลาโยมก็ให้ลูกให้หลานมารับกลับก็แล้วกัน แต่แล้วเหตุการณ์ก็กลับไม่เป็นอย่างที่หลวงตาหนอมคิดครับ เพราะว่าอยู่ดีๆยายหอม แกก็เกิดลมจับขึ้นมา แกหายใจไม่ค่อยออก แกผะอืดผะอมอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วยายหอมแกก็เริ่มหน้ามืด สุดท้ายแกก็หมดสติลง อ้าวโยมหอม เป็นอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็ฟุบลงเลยอะยังไม่ทันจะส่งมอบให้เสร็จเลย โอ้ย ผีพวกนี้เฮี้ยนเหลือเกินน่ะ เอ้ย ไอแอด ไอแอดเว้ย ครับหลวงพ่อ มีอะไรเหรอครับ ไอแอด มึงอะรีบโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับตัวยายหอมไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย แกสลบอยู่เนี่ย ครับครับหลวงพ่อ ผมจะโทรเดี๋ยวนี้เลยครับ หลังจากนั้นไอ้แอดเด็กวัดก็ได้โทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาล เวลาผ่านไปเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น รถพยาบาลก็พาร่างไร้สติของยายหอมไปส่งที่ห้อง ไอ ซี ยู ยายหอมเข้ารับการรักษาทันที หลังจากนั้นยายหอมก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู อีกนานพอสมควร ก่อนจะย้ายตัวมาที่ห้องพิเศษ ยายหอมแกเจ็บป่วยหนัก ทั้งโรคเบาหวานความดันโรคสารพัดสารเพ ทั้งโรคหัวใจโรคปอด เยอะแยะมากมาย งานนี้ยายหนอมต้องนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลอีกนานสองนานเลยทีเดียว ฝ่ายอาจารย์หนอมเมื่อรู้เหตุการณ์ดังกล่าว แกก็คิดไปต่างๆนานา แกคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายายหอมเอาของมาฝากไว้ที่แก เหล่าบรรดาภูตผีปีศาจจึงไม่พอใจ จึงได้ดลบันดาลให้ยายหอมได้เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยถึงเยอะแยะมากมายขนาดนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ไอ้แอด หลวงตามีเรื่องอะไรจะเล่าให้มึงฟังอะ อะไรล่ะครับหลวงตา มึงรู้หรือเปล่าที่โยมหอมล้มหมอนนอนเสื่อถึงขั้นเข้าห้อง ไอ ซี ยู เหตุมันเกิดจากอะไรอะมึงรู้หรือเปล่าเนี่ย เรื่องอะไรล่ะครับหลวงตา ก็โยมหอมอ่ะแกเอาวิชาอาคมทั้งหมด คุณทรงคุณไสยรวมทั้งภูตผีปีศาจอ่ะเอามายกให้หลวงตาเอามาฝากหลวงตาไว้แกบอกว่าถ้าลูกสาวแกพร้อมก็จะมาขอวิชาคืน หลังจากที่แกเอาของถวายให้หลวงตาเท่านั้นน่ะแกก็ฟุบลงหมดสติทันทีเลยอ่ะ โหจริงหรือเปล่าครับนี่หลวงตาก็จริงสิวะข้าจะโกหกทำไมเนี่ยน่ากลัวเหลือเกินนะแอดข้าจะทำยังไงดีเนี่ย หลวงตาครับแล้วแบบเนี้ยเราเอาของแกไปทิ้งไม่ดีกว่าเหรอครับอยู่กับหลวงตาต้องอันตรายแน่ๆเลยอะ ใช่ข้าก็คิดอย่างนั้นนาทีแรก แต่ว่า ขนาดยายหอมมาส่งมอบของให้ข้ามือต่อมือแท้ๆไอ้พวกผีสางมันยังโกรธยังเกลียดขนาดนี้เนรมิตให้แกล้มหมอนนอนเสื่อถ้าเกิดว่าข้าเอาไปทิ้งไอ้พวกผีเยอะแยะมากมายมันจะไม่หักคอข้าหรือว่าไอ้แอด โธ่หลวงตาหลวงตาก็เป็นเกจิระดับจังหวัดเลยอะ คนนิมนต์หลวงตาไปเสกวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายหลวงตากลัวด้วยเหรอครับก็กลัวสิวะไม่กลัวยังไงอะข้าปราบผีเป็นที่ไหนล่ะไอ้แอด และไอ้เรื่องไปเสกพระลูกศิษย์ลูกหาก็อุปโลกทั้งนั้นน่ะข้าไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรเลยตำหลกตำราอักขระเลขยันต์อะไรข้าก็ไม่เคยเรียนอาจารย์ข้าก็ไม่มี ข้าจะเอาวิชาอาคมมาจากไหนอะ ที่ยอมแสดงละครตบตาชาวบ้านทุกวันเนี่ยก็หวังจะได้เงินมาสร้างวัดสร้างวา โถเอ้ยไม่นึกเลยว่าเรื่องจะไปกันใหญ่ขนาดนี้นี่แอด โหหลวงตาแล้วแบบนี้จะเอายังไงดีครับเนี่ย ก็เอาเป็นว่าคงยังไม่มีอะไรในช่วงเนี้ย เดี๋ยววันหลังไอ้แอด มึงก็พาหลวงตาไปหาเกจิตัวจริงเสียงจริงเขาเดี๋ยวเอาของพวกเนี้ยไปฝากเขาไว้ เอ้าหลวงตาแล้วลูกหลานของยายหอมที่แกจะสืบวิชาถ้าเกิดเขามาเอาเมื่อไหร่ล่ะครับก็เอาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะก็บอกข้าล่วงหน้าเดี๋ยวข้าจะไปเอามาคืนให้นะแอดนะเอาอย่างที่หลวงตาบอกก็แล้วกัน ครับหลวงตาครับ หลังจากนั้นหลวงตาหนอมแกก็เริ่มสบายใจขึ้นแกเริ่มหลับตาลง แต่แล้วคืนนั้นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ครับท่านผู้ฟัง ปรากฏว่ามีเสียงดังแก๊ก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 อยู่บริเวณฝาผนังในห้องนอนของหลวงตา แถมยังส่งกลิ่นคล้าคลุ้งเหม็นเน่าจนแทบสะอิกสะเอียนออกมา หลวงตาหนอมทนไม่ไหว แกจึงได้ออกมานอนนอกห้อง สุดท้ายแกก็ยังคงได้กลิ่นอย่างนั้นอยู่ หลวงตาหนอมคิดว่าเป็นผีหลอกแกแน่ๆไม่ว่าแกจะย้ายไปนอนตรงไหนกลิ่นเหม็นคล้าคลุ้งนั้นก็ยังคงตามติดแกไปตลอดทุกๆที่ หลวงตาหนอมตัดสินใจเดินออกจากกุฏิหลังนั้นแล้วก็เดินไปหาไอ้แอดที่กุฏิของเด็กวัด ไอ้แอดเว้ย ครับหลวงตา นอนหรือยังมึงยังเลยครับผมกำลังดูทีวีอยู่ครับเปิดประตูให้หลวงตาหน่อยสิครับหลวงตา หลวงตามีอะไรเหรอครับเนี่ย ผีหลอกหลวงตาเว้ย ฮะ ผีอะไรมาหลอกหลวงตา ก็น่าจะเป็นผี ผีในเชียดหมากของยายหอมมาแหละ มันคงไม่พอใจหลวงตา มันมาหลอกไงครับหลวงตา มันก็แสดงเป็นกลิ่นเหม็นค้าคุ้งเหม็นเน่าเหลือเกินนะเออแอดเหม็นมากมายเลยอ่ะหลวงตาทนไม่ไหวเลยย้ายที่นอนแล้วก็แล้วไปนอนอยู่หน้าห้องกลิ่นมันก็ตามมาอีกอ่ะไปนอนอยู่หลังกุฏิกลิ่นมันก็ตามมาอีกแถมยังมีเสียงแต๊ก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 เสียงอ่ะมันดังอยู่ในผนังไม้ของหลวงตาน่ากลัวเหลือเกินนะแอดตั้งแต่มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่เนี่ยไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยอ่ะ โอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยนะครับหลวงตา แล้วแบบเนี้ยหลวงตาจะเอาไงดีครับเนี่ย ก็เดี๋ยวพรุ่งเนี้ย ข้าจะไปหาซื้อศาลพระภูมิเว้ยเอาสักสี่สาห้าพันอ่ะ เอามาใส่ไว้ในกุฏิก่อนเว้ย จะอัญเชิญดวงวิญญาณของผีเข้าไปอยู่ในศาลพระภูมิอ่ะเอางี้ดีกว่า โหหลวงตา หลวงตาแอปแป้หลวงตาคิดได้ไงครับเนี่ยหลวงตาจะเอาศาลพระภูมิไปตั้งไว้ในกุฏิอ่ะหลวงตากลัวผีใช่ไหมครับเนี่ยเอ้ยไม่ได้กลัวแค่เกรงใจเท่านั้นเองอ่ะไม่อยากจะมีเรื่องมีราวบานปลายกันเกรงว่าจะเจ็บตัวกันทั้งสองฝ่ายอ่ะไอ้แอดมึงเข้าใจหลวงตานะมึงห้ามเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้ใครฟังเด็ดขาดเลยนะมึง ครับหลวงตา ผมไม่เล่าให้ใครฟังเด็ดขาดแล้วครับเออดีมาก จนเช้าวันต่อมาหลวงตาหนอมกับไอ้แอด ก็ได้เดินทางไปที่ตลาดแกไปซื้อศาลพระภูมิไม้เป็นศาลพระภูมิไม้สักสวยงามจริงๆครับราคาที่ซื้อก็ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่ราคาเหมาะๆ สี่พันห้าร้อย บาทถ้วนเท่านั้นเอง หลังจากนั้นหลวงตาหนอม ก็ได้นำเอาศาลไม้สัก ขึ้นมาวางไว้บนกุฏิของแก เออสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผีสางทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในเชียดหมากของยายหอมอ่ะ ก็อย่าอยู่เลยนะกุฏิอ่ะมันไม่น่าอยู่หรอกมันเก่าคล่ำค่าเหลือเกินแล้วนี่บ้านใหม่ซื้อมาให้เป็นวังสวยงามเลยไม้สักทองด้วยซื้อมาตั้ง สี่พันห้าร้อย ย้ายมาอยู่ที่นี่กันนะ นะ สวยๆงามๆเลย หลวงตาซื้อมาให้เมื่อเช้านี้เองนะ โหหลวงตาหลวงตาพูดกับผีแบบนี้เลยเหรอครับก็ใช่สิวะก็ต้องเจรจากันแบบนี้เองไม่ได้กลิ่นหรือไงนี่แอดเหม็นเหลือเกินน่ะเห็นหรือเปล่าเหม็นมาตั้งแต่เมื่อคืนถึงตอนนี้ยังเหม็นอยู่เลยอ่ะ จริงด้วยครับหลวงตากลิ่นยังเหม็นจริงๆด้วยครับเนี่ย และเพียงครู่ต่อมาไอ้แอดก็กลับได้ยินเสียงแปลกๆที่หลวงตาหนอมแกได้ยินไม่มีผิดเพี้ยนเลยทีเดียว แตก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  แตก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  แตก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 ฮะ หลวงตาหนอมครับใช่เสียงนี้หรือเปล่าวะแตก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 อะครับใช่ใช่แล้วเว้ยไอ้แอดเสียงเนี้ยอุ้ยมันน่ากลัวจริงๆกับวันแสกๆก็ไม่ละไม่เว้นน่ะอะไรวะเนี่ยน่ากลัวเหลือเกินไปไปรีบกลับกุฏิกันดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย โหหลวงตาแบบนี้ไม่ไหวผมไปหาบอกผู้ใหญ่บ้านไปบอกกำนันให้พากันมาช่วยดีกว่าครับได้ไปบอกมาเลยแบบนี้ข้าไม่อายแล้วเว้ย ครับหลวงตาเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้แหละเราไปตั้งหลักกันที่ห้องผมก่อนดีกว่านะครับดีเว้ยแอด let's go เว้ย หลังจากนั้นไอ้แอดก็ได้เอาเรื่องดังกล่าวไปเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง หลังจากผู้ใหญ่บ้านฟังครบถ้วนกระบวนความแล้วก็ได้เอาเรื่องที่ไอ้แอดเล่าไปเล่าให้กำนันฟัง และหลังจากนั้นข่าวที่หลวงตาหนอมถูกผีหลอกก็โด่งดังไปจนทั่วหมู่บ้าน เออหลวงตาครับได้ยินข่าวว่าผีหลอกหลวงตาจริงหรือเปล่าครับเนี่ย เอออย่าพูดเป็นเล่นไปนะเกิดคนอื่นได้ยินเข้าชื่อเสียงข้าจะเสีย ผู้ใหญ่ดำห้ามพูดแบบนี้อีกนะ ครับหลวงตาแล้วแบบเนี้ยจะเอาไงดีครับเนี่ย ก็ไม่รู้จะเอายังไงอ่ะลองทุกอย่างแล้วอ่ะ มีกี่วิชาวิชาหลวงตาก็ลองจนหมดแล้วผีก็ยังไม่ไปไหนเลยอ่ะซื้อศาลพระภูมิมาให้แท้ๆยังเหม็นค้าคลุ้งเน่าเฟะเหมือนเดิมไอเสียงแต๊ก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 มันก็คงยังดังอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันทำยังไงกันดีอะผู้ใหญ่ดำ เออหลวงพ่อครับผมคิดออกแล้วครับ คิดอะไรออกอะ หมอปูครับหมอปูอ้วกพุ่งอาจจะช่วยเราได้ครับ มือปราบสัมภเวสีครับหลวงพ่อเอาถ้าอย่างนั้นก็ตามมันมาก็แล้วกันครับหลวงพ่อ เดี๋ยวผมจะจัดการให้เลยครับ หลังจากนั้น ผู้ใหญ่ดำก็ได้หาเบอร์ติดต่อกับหมอปูอ้วกพุ่งผู้โด่งดังนั่นเอง หลังจากหมอปูรู้เรื่องราวแกก็รีบเดินทางมาเพื่อปัดเป่าสัมภเวสีให้ห่างไกลจากหลวงตาหนอมนั่นเอง เออหลวงตาครับ ผมอะเจอแล้วนะครับที่เนี่ยมีผีครับหลวงตากลัวผีใช่ไหมครับโอ้ยผมแย่ผมแย่ผมเข้ามานี่ผมแย่ผมแย่ เออโยม หลวงตาไม่ได้กลัวผีอะเพียงแต่ว่าเกรงใจเท่านั้นน่ะ ผมแย่แล้วหลวงพ่อเอาอาศาลาเนี่ยมาไว้ในกุฏิทำไมครับ ก็เอามาให้เขาอยู่อ่ะจะได้ไม่ต้องมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันน่ะ เออหลวงพ่อครับผมว่าหลวงพ่อต้องเอาไปเผาทิ้งนะครับไม่อย่างนั้นน่ะสัมภเวสีมันจะอยู่กับหลวงพ่อครับ อืมแหมโยมอย่าเอาไปทิ้งเลยเอาไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ หลวงพ่อซื้อมาตั้ง สี่พันห้าร้อย เสียดายเงินน่ะครับหลวงพ่อถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปเองนะครับหลวงพ่อโอ้ยโอ้ยออกไปครับผมแย่ผมแย่เนี่ยหลวงพ่ออ่ะถูกผีหลอกผีอ่ะมันจะเอาหลวงพ่อไปอยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดหลวงพ่ออ่ะไม่ทำอย่างที่ผมบอกผีอ่ะมันก็จะหลวงพ่อไปอยู่หลวงพ่ออ่ะก็จะตายนะครับโอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยหมอปูจริงสิครับไม่อย่างนั้นอ่ะผมจะอยากอ้วกอย่างนี้เหรอครับโอ้ยผมแย่ผมแย่ หลังจากนั้นหมอปูก็บอกกล่าวเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงตาหนอมรู้ หลวงตาหนอมแกก็แก้เขินแกบอกว่าแกไม่ได้กลัวผีเพียงแต่ว่าแกเกรงอกเกรงใจผีก็เท่านั้นเอง และหลังจากที่หมอปูอ้วกพุ่งเสร็จธุระแล้วแกก็เดินทางกลับ ปล่อยให้ผู้ใหญ่ดำ หลวงตาหนอมและไอ้แอดนั่งเสวนากัน เห็นหรือเปล่าล่ะครับหลวงพ่อผมบอกแล้ว ว่าหลวงพ่อจะต้องมีผีมาคอยทำร้ายทำลายหลวงพ่อครับ จริงนะครับหลวงตา แล้วแบบเนี้ยเออมันยังคงจะมีผีมีสาง มาคอยรังควานหลวงพ่ออยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะผู้ใหญ่ดำ หลวงพ่อไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดว่าหมอปูอ้วกพุ่งอ่ะเขามาจัดการให้ขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็คงจะเรียบร้อยทุกอย่างนะครับหลวงพ่อ จริงนะครับหลวงตาผมมาได้ยินมาว่าหมอปูอ้วกพุ่งอ่ะไปที่ไหนอ่ะที่นั่นน่ะก็จะต้องถูกขจัดปัดเป่าไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหลวงตาอืมเอา ถ้าอย่างนั้นก็สบายใจขึ้นมาเปาะหนึ่ง เอาเป็นว่าคืนเนี้ย หลวงตาก็นอนกับมึงอีกสักคืนนะไอ้แอดไม่อยากจะกลับอ่ะใจคอไม่ค่อยดีเลย ครับหลวงตา เออหลวงพ่อครับถ้าเกิดว่าหมดธุระแล้วผมขอกลับก่อนก็แล้วกันนะครับอืมโชคดีขอบใจมากนะผู้ใหญ่ดำครับหลวงพ่อ และหลังจากที่หมอปูอ้วกพุ่งมาช่วยขจัดปัดเป่าเหล่าสัมภเวสีผู้ชั่วร้ายแล้วเหตุการณ์ก็ยังคงไม่ดีขึ้นครับท่านผู้ฟังยังคงมีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งตลบอบอวนอยู่ตลอดเวลาแถมเสียงแต๊ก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 ก็ยังคงดังอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันด้วย หลวงตาหนอมแกกลัวมากแกก็ไม่ยอมเข้ากุฏิของแก แต่แล้ววันหนึ่งยายหอมแกก็กลับหายดีแกจึงได้เดินทางมาหาหลวงตาหนอมที่วัด เป็นยังไงบ้างเจ้าคะหลวงพี่ได้ยินข่าวว่าผีมันหลอกหลวงพี่เหรอเจ้าคะ ใช่โยมผีที่โยมเอามาฝากกันแหละดุเหลือเกินทั้งดุทั้งเหม็นน่ะส่งเสียงแต๊กแต๊กแต๊กทุกวันเลยกลิ่นก็เหม็นทุกเมื่อเชื่อวันฉันจะทำยังไงดีเนี่ยโยมโยมเอาของโยมกลับไปเถอะนะ ได้เจ้าค่ะอีฉันก็กะจะมาเอาของอีฉันกลับนี่แหละหลวงพ่อของเก๊อ้าว ทำไมโยมว่าฉันอย่างนั้นน่ะก็ของเก๊สิเจ้าค่ะถ้าของแท้ผีจะหลอกได้ยังไงอ่ะ ก็ผีของโยมหอมมันเฮี้ยนนี่นา ไม่ อีฉันน่ะยังไม่ได้ถวายของให้หลวงพี่เลยผีจะหลอกได้ยังไงอ่ะวันนั้นน่ะอีฉันแค่ยกของขึ้นมาแล้วก็ประเคนใส่มือยังไม่ได้กล่าวคำมอบถวายให้เลยผียังคงอยู่ในเชี่ยนหมากนี่แหละเจ้าค่ะ มันไม่ได้ไปหลอกหลวงพี่เลยอะแอปแป้ ฮะจริงหรือเปล่านี่โยม ก็จริงอะสิอีฉันกลับก่อนก็แล้วกันหลงศรัทธาตั้งนานนะของเก๊ก็ไม่บอก อ้าว แล้วแบบนี้ผีที่ไหนหลอกฉันวะเนี่ย ที่ไหนก็ไม่รู้อะไปละ ไอ้แอดมาหากูหน่อย ครับหลวงตาว่าไงครับ เนี่ย ยายหนอมมันบอกว่าไม่ใช่ผีมันอะเอ้า ไม่ใช่ผียายหนอม เป็นผีที่ไหนแล้วครับไม่รู้เว้ยมึงไปเรียกผู้ใหญ่ดำมาหาหลวงตาทีดิกลัวเหลือเกินแล้วเนี่ย ครับครับครับเดี๋ยวผมไปตามผู้ใหญ่ดำมาเดี๋ยวนี้ละครับ หลังจากนั้นไอ้แอดเด็กวัดก็ได้ปั่นจักรยานคู่ใจไปตามผู้ใหญ่ดำถึงบ้าน หลังจากที่ผู้ใหญ่ดำทราบเรื่องแกก็รีบขับรถมาหาหลวงตาหนอมทันที ว่าไงบ้างครับหลวงพ่อ ก็มันไม่ใช่ผีของยายหอมอ่ะ มันผีที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เออหลวงพ่อครับถ้าอย่างนั้นผมว่า มันคงจะมีอะไรแปลกๆอยู่บนกุฏิหลวงพ่อแล้วล่ะครับ จริงหรือเปล่าเนี่ยโยมใช่ครับปะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขึ้นไปบนกุฏิหลวงพ่อดีกว่า เออโยมขึ้นไปคนเดียวได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวหลวงพ่อคุมเชิงให้ข้างล่าง ครับหลวงพ่อเดี๋ยวผมขึ้นไปคนเดียวก็ได้ครับ หลังจากนั้นผู้ใหญ่ดำก็เดินขึ้นไปบนกุฏิของหลวงตาหนอม ผู้ใหญ่ดำแกนั่งคุ้นคิดอะไรอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่แกจะโทรศัพท์เรียกบรรดาลูกน้องกรรมกรของแกให้เดินทางมาที่วัด และหลังจากผู้คนเหล่านั้นเดินทางมาถึงวัดแล้วผู้ใหญ่ดำก็ได้ทำการใช้งานทันที เออหลวงพ่อครับคือว่ารู้สึกผนังของหลวงพ่ออ่ะมันจะส่งกลิ่นนะครับถ้าอย่างนั้นผมจะให้ลูกน้องอ่ะลองรื้อฝาผนังหลวงพ่อดูได้หรือเปล่าครับ ตามสบายเลยหลวงพ่อก็กลัวเหลือเกินนะกลัวว่าผีมันจะไปซ่อนตัวในผนังอ่ะ โยมผู้ใหญ่ดำช่วยด้วยนะ ครับหลวงพ่อเอ้ยพวกเองรื้อผนังจุดนี้เว้ย ครับผู้ใหญ่ หลังจากนั้นบรรดาชาวบ้านกรรมกรก็ได้พากันรื้อผนังของหลวงตาหนอม ก็ปรากฏว่าสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนมันสร้างความอัศจรรย์ใจเหลือเกินครับท่านผู้ฟัง หนู หนูตายครับ มีสี่ห้าตัวเลย กำลังขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งสะอิดสะเอียนเหลือเกิน นี่ยังไงล่ะครับหลวงพ่อกินหนูตายนะครับที่หลวงพ่อได้กลิ่นน่ะกลิ่นเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ใช่จริงๆด้วยกลิ่นนี้เลยอ่ะโอ้ยตายละเหม็นเหลือเกินหนูใช่ไหมเนี่ยโยมไม่ใช่ผีนะไม่ครับหลวงพ่อไม่ใช่ผีครับหลวงพ่ออ่ะโดนหนูตายหลอกครับเนี่ยโอ้ย นี่ครับหลวงพ่อหลวงพ่อดูนี่อีกสิครับอะไรอ่ะปวกครับหลวงพ่อปวกมันกินไม้อัดอ่ะ เนี่ยหลวงพ่อฟังเสียงสิครับแต๊ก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 ใช่เสียงนี้หรือเปล่าใช่เสียงนี้เลยอะแต๊ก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 ไอ้แอดมาฟังสิ ใช่ครับหลวงพ่อทั้งเสียงทั้งกลิ่นเลยแม่นเป๊ะเว่อร์เลยครับ โอ้ย กูเสียท่าจนได้แล้วนี่ชาวบ้านชาวเมืองรู้หมดแล้วว่ากลัวผีอ่ะแล้วแบบนี้ญาติโยมที่ไหนจะมานิมนต์ให้ไปเสกวัตถุมงคลวะเนี่ย โธ่ หลวงตาครับถึงไม่เสกวัตถุมงคลวัดเราก็มีข้าวกินขอแค่บิณฑบาตนะครับเออเอางั้นก็ได้เว้ย โธ่เอ้ยไม่น่าใจร้อนเลย อีหอมมึงนะมึงไม่น่าเอาของมาให้จนกูต้องเสียฟอร์มเลยเนี่ย เออหลวงพ่อครับพอดีว่าเสร็จธุระผมแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไม้อัดหนูตายแล้วก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยกำจัดปลวกให้หลวงพ่อด้วยนะครับ อืม โยมอย่าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอ่ะ ไม่ต้องเล่าหรอกครับหลวงพ่อเดี๋ยวชาวบ้านก็เอาเรื่องนี้ไปดินทากันเองแล้วครับ แต่ว่าหลวงพ่อจะทำอะไรต่อไปอ่ะหลวงพ่อก็ระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับ พิจารณาให้รอบคอบก่อนก่อนจะเอาไอ้เรื่องบ้าๆบอๆไอ้พวกเนี้ยไปเล่าให้ชาวบ้านเขาฟังอ่ะไม่อย่างนั้นน่ะชื่อเสียงหลวงพ่อจะเสียหายมากกว่านี้อีกนะครับ เห็นหรือเปล่าครับขนาดหมอปูมาแท้ๆยังปัดเป่าไม่ได้ผมว่าแล้วถ้าเป็นผีสางธรรมดาหมอปูอ้วกพุ่งใส่ผีก็หนีหมดแล้วไอ้ที่ไม่หนีอ่ะมันต้องเป็นหนูตายแน่ๆมันก็เป็นจริงๆอย่างที่ผมพูดเอาไว้นี่นะครับหลวงพ่อ เสร็จธุระแล้วผมลากลับก่อนนะครับ อืมโอเคแล้วเจอกันนะผู้ใหญ่ดำ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเรื่องราวของหลวงตาหนอมที่ถูกผีหนูตายหลอกก็โด่งดังไปทั่ว ชาวบ้านต่างพูดคุยถึงเรื่องนี้กันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ปิดฉากตำนานหลวงตาหนอม เกจิผู้เข้มขลังไปโดยปริยายครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ